เรา เขาจัดการบ่อยเพราะว่าอยากจะสร้างความกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยแล้วก็ทุกๆคนในตัว จะได้สุดท้ายสำหรับคนเหนือน้องต้องกราบขอบพระคุณ พ่ออุ้ยเหนือแห่งนี้ณวันนี้นะเจ้า และส่วนทุกท่านนะคะสำหรับ ในก็แม่ภาคของเราเนี่ยก็จะมี
ครับผมขออนุญาตประกาศแจ้งเพิ่มเติมนะครับตอนนี้
อีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
สูงสูงเลย
เอานโยบายดีๆมาเล่าสู่ฟัง อยากฟังนโยบายดีๆขอความร่วมมือ
เอาละครับจัด
อยากฟังก็ฟังสิเว้าให้ฟังเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้โหสวยงามมากๆครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งขึ้นนะครับ เอาละครับเราจะคงยืนขึ้นอยู่นะครับ
ดีมากเลยครับสวยครับผม
โอเคอีกครั้งนะคะจะมีหลายกล้องครับหนึ่งสองสาม
สองสามลึกนะครับขอบคุณมากครับ
จะเอาอีกสองคนไหม พี่แดง
ครับหนึ่งสองสามครับ
เชนมาสิคะ มาสิคะ ก็ ตั้งใจที่จะจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อที่จะ เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรครวมแผ่นดินนะคะหลายท่านก็แซวเป็นพรรครวมศิลปินค่ะแต่ว่าพวกเราเนี่ยคือจริงๆแล้วรวมทุกหลากหลายสาขาอาชีพแล้วก็ทุกอายุจริงๆตั้งแต่เด็กจนอายุมากๆเลยเราจะต้องการมาดูแลคนทุกๆระดับทุกๆอายุทุกๆช่วงวัยและทุกอาชีพ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราจะเป็นการแสดงจุดยืนว่าเราจะยังคงเดินหน้ามุ่งมั่นทำการเมืองที่สร้างสรรค์ต่อไป คือท่านผู้ก่อตั้งพรรคคือท่านพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาท่านไปช่วยงานทางลุงป้อมแล้วซึ่งทุกท่านพี่ๆก็คงจะทราบว่าท่านมีความสนิทสนมกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นทหารน้ำดีที่มีความตั้งใจที่จะช่วยงานเสียสละเพื่อประเทศชาติ